ไม่บอก
เหี้ย
เจอเด็กกาก
เซิร์ฟไหนจบยัง จบยังเซิร์ฟไหน
กาก
เซิร์ฟไหน
ไก่ด้วยลุงอ่ะเป็นยี่สิบ
ไอ้เหี้ยแม่งนี่กูมีตัวตนปะเนี่ย
มึงก็โง่ใจไอ้สัตว์เอ้ยมึงก็เข้า
เอาไอ้เหี้ยก็เมื่อกี้กูจะได้เข้าเซิร์ฟเลยไงมึงเข้าใจไหมกูขี้เกียจไปแล้วก็แบบ
เข้า เข้าเซิร์ฟอื่นมึงก็ตามกันมา
มาตามเงี้ยไอ้เหี้ยไหนแม่ตามไปเซิร์ฟก็เต็มอยู่เซิร์ฟยี่สิบไอ้สัส
ยี่สิบห้าสิบ
แป๊บหนึ่งมันเต็ม เดี๋ยวมึงไปไล่คนหน้าเซิร์ฟออกมาดิ มึงทำหน้าสลอนอะไรกันในเซิร์ฟไหนเหี้ย วอก็ไม่วอ
เดี๋ยวกูจะไปแบนออกทีละตัวแม่งเลย
กินแค่เป็นหมาอะไรมึงบ้าปะเนี่ย ไอ้วางแล้วเว้ย วางแล้วเว้ย
ได้ยังเออกูกูออกให้มึงนะเนี่ยไอ้สัส
อ้าวไอ้สัสขอบคุณครับเพื่อนรักแล้วมึงจะเข้ายังไง
กูกูจะออกให้ก็กูเข้ามาแล้ว
ไปหาแปดแปด
เอาดิ เอาดิ
เสียงแม่งโคตรโหด
เอ้ยมีดแล้วแปลก
เนี่ยแปดแปดแซนสตอมมาดิ
ๆมาดูมาดู
กูจัดให้หนักเลยอะ มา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 
เจ
เร็ว
สกิลตอมอยู่แล้วเหรอ
เปอร์ด้วย
เออกูขอเหอะเพราะแปดแปดนี่หายากมาก ออฟอย่าโยกไปโยกมาได้ไหมเวลาไอเนี่ย
โอเคเมื่อกี้ทำไมเขาจะมาไหนเอ๊ะห้องยี่สิบแปดเนี่ย
ใครใครมาช้าวะ
ใครอ่ะ
ช้ายังจะสายอีก
พึ่งเหรอใครอ่ะ ขาดใครวะ
เออช้าช้าเด็ดเด็ดเด็ด
ขาด
ขายคนสวย
เด็ดเด็ดจะไม่ได้อยู่ในแคน
อ๋อ เมเปิล
ยอมออกเลยถ้าเป็นพี่เดชแน่
ไอ้ไอ้เหี้ยมึงขู่มึงขู่แฟนหัวแคนไหนไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงก็บินหรอกไอ้เหี้ย
เด็ดจะไม่ได้อยู่ในแคนนี่
แน็ก
เดี๋ยวเตะทั้งทั้งหัวแคนนะ
แน็กกูเล่นแอปเดียวกันกับที่เปิ้ลเล่นน่ะแต่เนื้อคู่กูเป็นมึงอ่ะแน็ก
ถือ
แล้วเขาเขียนไว้ด้วยว่าเออดวงชะตาอย่างเงี้ยกูต้องเป็นผัวมึงมึงต้องเป็นเมียมึงต้องเป็นสายลับ
แล้วกูอะ
มึงอะก็เป็นหมาอยู่ข้างเตียงกูกับไอ้แน็กไงเป็นเบี้ยรับใช้ขี้ข้า
กันดี
ไอ้แผนนี้ไอ้เหี้ย
เออกันดีไว้กันดีไปดิจุดดีอยู่ไหนไปกันเลยไป
เออบังแต่กูขอเอแล้วกัน
อ่ะ เหี้ย
ที่มึงตลกกูก็ตลก เออ
เออดันเนี้ยดันเนี้ยดันเนี้ย
มึงบ้าหรือมึงบ้าอะไรเหี้ย
นี่แม่ง
เออสตอมคิวของครับกูจะได้โดนรถไฟใสเหี้ย
คือกูกูขอเป็นคนดู
เออดักวีนี่แหละดักวีนี่มันที่มึงเอาเอาให้ด่านดิอ่า
โอ้ แม่งเสือกชื่อเหมือนกูอีก มึงเอาชื่อกูออกไปเลยนะ
โอ้
โถไอ้ไม้ไอ้เชี่ยแม่งจะเอาด่านไหนไม่เอาสักที
เอาไอ้เชี่ยมึงมึงมึงบรรจุตัวด้วยไอ้สัตว์
ก็กูด่าไอ้ไม้
ก็ไอ้เหี้ยมึงไหมไอ้เหี้ยที่กูขนตาสะดุ้งเลยไอ้สัตว์เด้
ก็มันเขียนไม้อ่ะ
ไอ้เหี้ยนามสกุลมันก็เขียนนะไอ้เหี้ยทำไมมึงเอาชื่อกูไปบันเทิงกับมันด้วยอ่ะ
โอ้ย เขามันไม่ใช่เด็กประถม เรียกกันชื่อเรียกชื่อเรียกนามสกุลกันด้วยอ่ะ
เออ ก็มันไม่ใช่ประถมอะเอาหนังไทยก็ได้พรประภาอัครเดชมึงก็ว่าไปไอ้เหี้ย
เอาเอาอย่าอย่าเอาชื่อ
กู กูไม่ดูหนังไทย
อย่าเอาชื่อ
คาราเด
แบบ
เออกูลืมไปมึงดูแต่หนังญี่ปุ่นเป็นสารคดีสัตว์โลกผสมพันธุ์ดิ
ชื่อกูนี่เป็นชื่ออนุรักษ์ชื่อแต่ไม่เอาชื่อ
<laughs> เฮ้ยคราวหลังก็เรียกมันด้วยเว้ย มึงเรียกมันไอเอ็มก็ได้ไอ้เหี้ย ชื่อต้นมันเริ่มต้นด้วยเอ็มอ่ะแต่อย่าถึงกับไม้เลยเพื่อน มันทำร้ายจิตใจกูมากเลย
ไอ้เหี้ยไม้มันกดช้า
ไอ้สัตว์เดชมึงมีปัญหาปะล่ะ <laughs> มึงมีปัญหาหรือเปล่า
ๆอืม อืมตัวนี้ตอบเลยไม่ไม่ตอบด่าเลยไม่ตอบ
ไป กัน กันดีๆกันดีๆ
กูขอ L นะ
ตอบไม่ ตอบหยุดแล้ว
ไม่ต้องดันไม่ต้องดันออกไป
ขอห้องไม้
ไม่ไม่กูไม่ดันแต่กูจะไปดู L ไง
ออฟรีบไปออกคอนเสิร์ตกันหยุดแล้ว
อะไรของมึง
ไม่เป็นไรอยู่กับพี่ไม่เจ็บมาก
อื้อหือ
เออ
เฮีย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  เฮีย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 
คิดได้ไงว่าไม่ให้คลิปมากันยาวเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ละคน
เฮีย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 
แต่เรื่องคลิปเป็นเท่านั้นเลย
L เยอะ L เยอะ ระวังทางเขียวนะเฮียก็เดี๋ยวแห่แบบปุ๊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 บเลยแบบ ไอ้สองดาวนี่น่าจะบาร์นะกูจำได้ว่าไอ้ห่าเนี่ยชอบเล่นบาร์
โอ้ย
บาร์กูไหนวะไอ้เหี้ยกู
เราจะไม่รักจะไม่รักเธอ
อ้าว โอ้โห
เราจะไม่รัก
ไปไหนกันอ่ะ
กลางล่างกลางล่างหลุด
จะไม่รักเธอ ฉันจะ
หลังเอด้วย
ใจ จะไม่รักเธออีกนะ
ไปเยอะ
หน้าเอล
เธอ
บอกให้มึงโผล่ออกมา
สองตัวแน็ก
อื้อหือ
งอ
L
สะเทือนใจ
จัด จัดไปบัลเลตจัดไป
ยาวไปเลยมาดิ
เฮ้ยเล่นเต็มเลยมา
หน้าเอ
ว่าแล้วไอ้
แม่
เออ
ขวามือก็มีขวามือก็มี
เชื่อม
เอ้ากูเหลือคนเดียวเหรอเนี่ย
ไอเอลตัว
เยดเค
เอเอเอ
ขอโทษพี่เด
ตัวนั้นสาหัสตัวนั้นสาหัส
สาหัสมากอ่ะตัวมันก็ไม่เต็มด้วย
ถือปืนถือปืนถือปืน
ถือปืนไว้
ถือปืนเด็กถือปืน
ถือปืนดิ
เคาน์เตอร์
เสียงหลังเอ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 
เคาน์เตอร์ หลังเออะ
เคาน์เตอร์นั่นน่ะหลังเอไปอีกไปอีก
ถังถัง
เอ้ยเอาให้ตายดิ
ทำไมไม่ยิงทำไมไม่ยิงตัว
หลังยิงปืนไม่โดน
เลือดเขาอยู่ยี่สิบสามมึงยิงเขาไม่โดนเหรอเดชเอาอัคร
เออ
ยิงโดนเม็ดเดียวกูบอกแล้วให้มันบอกสาหัส
เดชเพื่อนกู อัครเดชทำไมนายถึงไม่ยิงพรประภา
เล่นคิด เล่นคิดไปยิงแต่หัว
เว้ยไม่หล่อเลย
อัครเดชทำไมนายไม่ยิงพรประภา กูถอยดีกว่าไอ้เหี้ย กระตุกทำไม แอลเยอะอีกแล้วนะ
โอ้ย
โดนปลาหลอยตุ๋ยอ่ะ
เอเอเอ เอสองตัวหลังเคาน์เตอร์เออ่ะ
เคาน์เตอร์เอ
กู กูยอม
ปะมีแก๊สเปล่าปาแก๊สดักหนึ่ง
จากล่างมา
เชื่อมไปกลางล่างไปแล้วเดิน
ขวามือใครวะ
ในเอเยอะ ในเอเยอะ
นี่ อัครเดชมึงช่วยแน็กดิ
ดูแล้ว
ดูแล้ววิ่งอ้อมอยู่นั่น
วิ่งอ้อมไอ้เหี้ย
นี่ไง
มึงจะมาเอาตรงกลางล่างไง
ถ้ามึงไม่ออกไปโผล่ไปแลบแลบแลบเลย
เหรอ
ดันออกไปดันออกไป
กูได้ข่าวว่ามันเอามึงไอ้เหี้ย
เมาส์
จัดบาเลตยิงกูไม่ตายไอ้เหี้ยโดนนะ
โอ้ย
เหลือตั้งร้อยสิบสอง
อีเชี่ยสองโดนหัว
โอ้
โอ้ย
ลูกซองแม่งเร็วจังวะ
กลางล่างดูดีๆอย่าให้หลุดนะ
ไม่มีใครดูยาวนะ
อ้าวไอ้เหี้ยปลาติดกันได้
โอ้ทำไมมัน
ห้องไม้ขึ้นเยอะ
ทำไมมันตายยากจังวะ
เสียงหน้าเอใครอะ
โอเคโอเค ไอ้เหี้ยดูซองเขาดิ อือหือ
หมดแล้วหมดแล้ว กลางล่าง
เออเลือดเหลือนิดเดียว
ซองแม่ง
มันเถอะ มึงมึงเหลือเยอะมันหนึ่งเอง
เชี่ยไหมสัตว์
เชียม
ด่าแม่งเลยเหี้ยชื่อของกูก็ไม่เป็นไรหรอก สัตว์เด้ย บ้าไอ้ชาย
L L สอง L สอง ไม่กูยืมบาร์หน่อยดิ
เดี๋ยวล็อก เหี้ย เด็กมึงช่วยกูยิงอ่ะ โอ้เดชมึงยืนจ้องทำเหี้ยอะไรวะ
เปลี่ยนแม็กเดทเปลี่ยนแม็ก
มันแฮกไงไอ้สัตว์
เปลี่ยนแม็กเดท
เออจับมั่วเลย
เอาเอาเอา
เมื่อกี้มึงไม่มาช่วยกูยิงเลยเหี้ยยืนจ้องกูยิงกับมันเนี่ย
ซองมันไวอะ หลังเอ รออยู่เนี่ยเดทรออยู่เนี่ยเออแตกแล้ว
กูก็ยิงแฮกไงที่หายก็โดนมันอยู่
แล้วมึงยิงแฮกมึงรู้ไหมมันเสียทีละเท่าไหร่เสียทีละหนึ่งไอ้เหี้ยถ้ายิงไม่โดนหัวไม่ตายหรอกยิงไปเถอะเป็นชาติอะ ติดลบลบเลยไอ้เหี้ย
โน่โดนได้ไง
อื
เอ้า
ม
ถังเขียว
มาอะไรเหี้ย
โอ้หลังเต็มเลย
อ้าว
อืม เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นบาร์ทิ้งนะ
เออเออ
หนึ่งห้าเหี้ยกูเล่นเหี้ยอะไรของกูเนี่ย วันนี้เล่นเล่นไม่ขึ้นแล้ว
เออเยอะว่ะ หน้าแอลมันมาเยอะ ไปห้องไม้ไปแล้ว สวยก็คือ ขึ้น ถังเขียว
หลังเอ
ไปไกลแล้ว
ลองหลังเอนะเว้ย ไอตัวซองอยู่หลังเออะ ซองอยู่หลังเอตัวนี้สุดท้าย เหี้ย
เอาเห็นแล้วก็เออ
โอ้ยเหี้ย
อยู่ไหน
เหี้ย
เห็นแต่หัวมันเนี่ย
อยู่เชื่อมเหรอ
เออเชื่อมเชื่อม
ไอ้เชี่ยนี่ชอบซ่อนอยู่เนี่ยแป๊บนึง
ซองมาซองโคตรไวเลย เอ้ยถังเขียวถังเขียว ห้อง L ห้อง L ถังเขียว L แล้ว เดินมาหาไอ้ไม้นี่หว่าไม่ได้ไปแยกกัน
ระวังเอ
<laughs>
เดี๋ยวตอนไหนเนี่ย
โอ้ยตายหลังเอ
เฮ้ยเอเข้าเยอะเอเข้าเยอะ เอเยอะเอเยอะ เราเคาน์เตอร์ด้วย
ไม่ไม่เก่งแบบ
โอ้ยกลางกลางล่างกลางล่าง กลางล่างบาร์กลางล่างบาร์
อืม
หลังประตูหลังประตูตัวตัว อ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าวไปไหนแล้วไวจัง
มันไปแล้วเหรอมั้ง
โมโซอ่ะอยู่หลังน่าจะหลังเอมั้ง
อยู่หลังเอ
อยู่เชื่อมอยู่เชื่อม อือหือ
โดนไหนมา
นี่ไงคาเฟ่
เออ
อืม
เออ สวย
โอ้ย
บาร์หน่อยไหมบาร์หน่อย
อะไรนะ
บาร์หน่อยบาร์หน่อย
เออเออ ไม่อยู่แล้วเนี่ย เอาเพื่อน
ประกันจะดันเอนะ
อืม
เฮ้ยห้อง L มาเว้ยห้อง L มา เฮ้ยมันดัน L เว้ยบุก L
ไปไหมเออไปถึงพอดีเลย เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง เจเจเจเดี๋ยวกูดูหลังให้มึงเอง เฮ้ยบ้านเหลือมันเบาจังวะยิงกูเหลือสามสิบ รวบรวบให้ได้ เราความดักไว้เชี่ย
อือหือ
หลุมหลุมหลุม
อยู่หลุม หลุมสองตัวเลย อู้อู้ เอ้า ทำอะไร
อ้าว
เรื่องเน็ตกูจะหลุดอยู่ที่นี้แหละ
อย่างเงี้ย เหรอคะ อย่ามามาหาพี่เด็ก
กูจะดันยาวนะ
แล้วพักนี้แม่งพอหลุดทีแม่งหายไป
โอ้ ยอย่าปะ
เดทคู่เหลือเยอะอะเดท
ทางเขียวทางเขียวเยอะทางเขียวเยอะทางเขียวเยอะ
ชิบหายละ เหี้ยปลาเยอะไป
อืม
โอ้ยมองไม่เห็นฝุ่นเลย
บนห้องไม้ บนห้องไม้เจอ ยาวบนห้องไม้มี
เฮ้ย
ว่ากูหลุดแน่นอนเนี่ย
ว้าย
แหลกขึ้น
เครียดค่ะ เครียดค่ะ อย่าพัง วิ่งก่อนจะเครียด